ถ้าจะเอาพ้นนะ ผมว่าจะต้องพบ ลูกเต่าระดับป้องกันน้ำท่วมตลอด เป็นแนว ไอ้ ใส่ก็จะคือใส่แผ่น
เราก้อนนะเราก้อนนะ บอบอบอเตาเตาเตามามามาเพ่ตัว เดี๋ยวสายตัวล่างไปเอา นาพี่หา
ครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับก็เป็นช่วงที่ พายุไต้ฝุ่นก็มีโอกาสก่อตัวในทะเลจีนใต้แล้วก็ที่ติดตามมาก็คือร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนในช่วงกรกฎาคมสิงหานี้มีโอกาสเกิดน้ำท่วมได้ ทางเทศบาลเมืองน่านเองได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองทำระบบปิดล้อมป้องกันน้ำท่วมส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่มีปัญหาอยู่ก็คือน้ำทางทิศตะวันตกของเมือง นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ได้ใช้พื้นที่ในเขตเทศบาลเป็นทางไหลผ่านของ ทางน้ำเพื่อที่จะลงสู่แม่น้ำบริเวณนี้หลังจากที่เราปิดล้อมเนี่ยก็จะมีปัญหาด้านภายใน ซึ่งจะต้องมีระบบสูบน้ำแล้วก็ต้องมีระบบผันน้ำบางส่วนเพื่อให้พ้นจากพื้นที่บริเวณเนื่องจากว่าเราจะสูบไม่ทันครับแม้จะมีระบบปิดล้อมที่มีประสิทธิภาพแต่ว่าการบริหารจัดการก็จะต้องมีความสามารถที่จะใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีความพร้อมเช่นกรณีเกิดน้ำฝนที่น้ำที่มาจากทางตอนเหนือปริมาณเพิ่มสูงขึ้นเราจะต้องใช้ระบบปิดล้อมและเครื่องสูบน้ำที่ต้องมีประสิทธิภาพ ประตูน้ำสิบสามบานที่ต้องใช้งานได้ตลอดเวลาซึ่งขณะนี้ได้ทำการตรวจสอบและได้ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำทั้งหมดเราได้ทดสอบและทดลองจนเครื่องใช้งานได้ดี พายุที่มาจากไต้ฝุ่นที่มาจากทะเลจีนใต้ซึ่งจะเกิดขึ้นทางตอนเหนือและก็น้ำจะไหลผ่านมาก่อให้เกิดน้ำที่แม่น้ำยกระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับเพื่อที่จะไหลไปที่เขื่อนสิริกิติ์แต่ว่าทางตะวันตกของเมืองระบบตรงนี้เราจะมีระบบปิดล้อมหมดนะครับป้องกันไม่ให้น้ำแม่น้ำขึ้นนะครับมีประตูน้ำทั้งหมดสิบสามบานเรามีเครื่องสูบน้ำใหญ่ที่ตรงนี้สามเครื่องแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำที่ตั้งตามจุดต่างๆเหล่านี้เป็นเครื่องขนาดกลางนะครับแต่เวลาฝนตกที่มาจากทาง ตะวันตกของเมืองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะต้องใช้ทางพื้นที่ของเขตเทศบาลเป็นทางไหลผ่านของน้ำบริเวณนี้สามารถสูบน้ำได้แต่บริเวณนี้เนี่ยเนื่องจากเคยมีลำห้วยที่ต้องผ่านไปในสนามบินปัจจุบันนี้สนามบินได้ปิดเพื่อใช้ประโยชน์ในการทำสนามบิน เราของงบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำเพื่อที่จะผันน้ำผ่านเส้นทางนี้เพื่อให้ลงแม่น้ำครับเมื่อก่อนนี้น้ำเคยท่วมสนามบินแล้วก็ไหล ลงลงสู่แม่น้ำทางด้านตะวันออกของเมือง แต่ว่าปัจจุบันนี้น้ำทั้งหมดเนี่ยที่ท่วมอยู่ในสนามบินที่ตกอยู่ทางตอนตะวันออกเนี่ยตะวันตกเนี่ยก็จะไหลเข้าเมืองนะฮะแล้วก็ใช้เมืองเนี่ยเป็นทางผ่านของน้ำก่อให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ของตำบลผาสิงห์แล้วก็อำเภอเมืองตำบลในเวียงด้วยครับ